เกเดมือเตเบ เกกราดีเช แต่เวดาเตบลอ
บ้านหนองเขียวตั้งอยู่ในเขตตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีประชากรประมาณ ห้าสิบแปด ครัวเรือน ประชากรของบ้านหนองเขียวเป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง หรือที่เรียกกันว่าชาวปะเกยอ นับถือทั้งศาสนาพุทธและศาสนาคริสต์
ตเสญาเกจอแพเล บาเกจอเลเสโกเจ โวมความมือ
ที่หมู่บ้านหนองเขียวแห่งนี้มีโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดิน ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถได้ทรงดำริให้จัดตั้งขึ้น เพื่อให้ชาวบ้านที่นี่ได้สำนึกรักในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ให้คงความอุดมสมบูรณ์ตลอดไป
บาเกจอลอ ปะเวปลาเกญอเจกอ ตะปูเวปโมปา
ที่บ้านหนองเขียวมีหนองน้ำขนาดใหญ่ เล่ากันมาว่า สมัยก่อนไม่ได้มีหนองน้ำกว้างใหญ่อย่างที่เห็น เป็นเพียงสนามหญ้าที่สัตว์ป่า วัว ควายอาศัยอยู่ และเหยียบย่ำจนเกิดเป็นหนองน้ำขนาดเล็กขึ้นมา หลังจากถูกสัตว์เหล่านั้นเหยียบย่ำนานวันเข้า จากหนองน้ำเล็กๆ จนกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ อย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน
ตะปูเวปโมปา ปะเวปลาเกญอเจกอ ตะปูเวปโมปา เกิดเดมือเตเบ เก กราดี
นอกจากโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินแล้ว ที่นี่ยังมีการแบ่งพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ป่าไม้ใช้สอย ตามโครงการธนาคารอาหารชุมชน ตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นการแบ่งพื้นที่อนุรักษ์ป่าไม้ ไว้ไม่ให้ถูกทำลาย นับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการอนุรักษ์ป่าไม้ให้อยู่คู่กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน
เกจอแพแล บาเกจอเลเซโกเจ โวมความมือ เสยานาเปตา แต่โมปาเตบาคา เนเกเลดาเนตา โทยูเวลมูพาพอ เก บาเกจอลอ เป เวปลาเกญอเจกอ เต ปูเวเปโมปา วมความมือ เสยานาเปตา แต่โมปาเตบากา เนเกเลดาเนตา
พัฒนาบ้านเรา
อืม
หรือมีโรงเรียนดีขึ้น หน่วยงานราชการแต่ละหน่วยงานพัฒนาตอนนี้เข้าเครือข่ายโครงการรานาพระแม่เพื่อความแผ่นดินแต่ว่าดีขึ้นเยอะนะ
อ๋อ ดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
เออขนมทางก็ดีขึ้นเยอะผมก็ดีใจเพราะว่าบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ลูกหลานของเรานี่บางคนเรียนจบม สามก็มีปริญญาตรีก็หลายๆท่านนะตอนนี้ได้ทำงานแล้วผมดีใจ
ค่ะ
ว่าคนปัจจุบันตอนนี้มันดีขึ้นเยอะนะ
อืม
ข้าวก็พอกีดีขึ้นเยอะเฉพาะบ้านหมู่บ้านหลักนี่มีห้าสิบแปดหลังคานะ
ห้าสิบแปดหลังคา
ห้าสิบแปดหลังคาหยอดบ้านนี่สี่หยอมนะแม่สมาร์ทนี่เจ็ดหลังคาเพคอรี่นี่
อืม
สิบเอ็ดหลังคา
ค่ะ
อ่าให้ขี้หมูนี่เจ็ดหลังคาที่บ้านหัวฮะคือกับหมู่สิบทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม เป็นหย่อมบ้านของ
เป็นยอบ้านของหมู่สิบครับ
ของหนองอ๋อของหมู่สิบ
ครับแล้วก็อยู่สิบห้าหลัง
อ่า
บ้านหัวฮะมีสิบห้าหลังโครงการรันนาพระแม่เพื่อขอบแผ่นดินบอกว่าจะช่วยพัฒนาให้ต่อไปจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม
แต่ตอนนี้ดูไปดูมาชาวบ้านยังไม่พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาแต่ว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานจะมาพัฒนาให้เราถ้าอีกไม่นานข้างหน้านี้จะได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็จะจะเชื่อวนจอทุ่บัวตอแล้วเข้ามาบ้านพนคีพนคีลงมาทุ่มาขาป้อนหนองเขียววงเวียกันนะจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
อืม อ๋อค่ะ
ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ที่ผมเป็นเด็กผมอายุสิบแปดปีเออ สิบแปดปีนั้นดูโอ้มันมีหญ้ามีอะไรเยอะแยะทีเดียวไม่ไม่มีหนองกว้างๆอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ตอนนี้เพราะว่ามันมีวัวควายกินหญ้าแถวๆนั้นหมดแล้วก็น้ำนี่ไปก้านที่หานี่ไหลลงมาเนี่ยไหลลงไปนี่
อืมค่ะ
แล้วก็ไปเออขึ้นมาตอนนี้เป็นหนองใหญ่ๆเลย
เป็นหนองใหญ่เลยใช่ไหมกลายเป็นเป็นทะเลสาบเลยใช่ไหม
ปัจจุบันจริงๆเนี่ยเนี่ย ครับทะเลสาบเลยครับ
อ๋อแล้วแต่แต่ถ้าฤดูฝนนี่มันจะน้ำจะเยอะกว่านั้นใช่ไหมอืม
เยอะกว่านี้เยอะกว่าเยอะกว่านะ
โทซูเวเลมูพาพอ เก บาเกจอลอ เป เวปลาเกญอเจกอ เต ปูเวเปโมปา เป เวปลาเกญอเจกอ เต ปูเวเปโมปา